สนับสนุนโดย
ในบรรดาเรือบรรทุกสินค้าจากต่างประเทศที่มุ่งหน้าเข้าท่าเทียบเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีอาจมีตู้คอนเทนเนอร์ที่บรรจุอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มือสองจากต่างประเทศและขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ผู้ประกอบบางรายฉวยโอกาสนำมาปะปนกับตู้คอนเทนเนอร์ที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกกฎหมาย
ชิ้นส่วนขยะอิเล็กทรอนิกส์ปกตินี่ ก็ มันก็เคยเคยมีเหมือนกันนะฮะคือก็มีการมีการนำเข้าเหมือนกันแต่แต่ก่อนนี้ไม่เป็นไม่เป็นของต้องห้ามแต่หลังจากที่เป็นของต้องห้ามต้องจำกัดแล้วนะฮะต้องมีใบอนุญาตนำเข้าก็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 มีน้อยลง
ข้อมูลของกรมศุลกากรสวนทางกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมและกรมควบคุมมลพิษที่ระบุว่าสองปีที่ผ่านมามีการนำเข้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มือสองจากประเทศอุตสาหกรรมเช่นญี่ปุ่นฮ่องกงเกาหลีและสิงคโปร์กว่า สองแสนหกหมื่นห้าพัน ตันโดยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นร้อยละสิบสองต่อปีซึ่งในบรรดาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้มีขยะอิเล็กทรอนิกส์เช่นชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้การไม่ได้แล้วปะปนอยู่ด้วยและบางอย่างเป็นอุปกรณ์ที่อันตรายต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแบตเตอรี่เสื่อมสภาพ โดยกรมควบคุมมลพิษคาดว่าปีหน้าขยะอิเล็กทรอนิกส์จะมีมากถึง หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบ ตันยังไม่รวมขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ลักลอบเข้ามาเป็นจำนวนมาก ปัญหาการลักลอบนำเข้าขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นอันตรายต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมทำให้เจ้าหน้าที่ศุลกากรต้องเข้มงวดและสุ่มตรวจตู้คอนเทนเนอร์อย่างละเอียด ค่ะอย่างที่เห็นข้างหลังนี้แหละค่ะเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรก็กำลังตรวจสินค้าภายในตู้คอนเทนเนอร์อยู่ค่ะเมื่อรถบรรทุกผ่านพาตู้คอนเทนเนอร์ผ่านเข้ามายังอุโมงค์อย่างที่เห็นข้างหลังนี้นะคะก็จะทำการตรวจสินค้าภายในโดยเครื่องเอ็กซเรย์ที่มีประสิทธิภาพสูงค่ะเมื่อมีวัตถุต้องสงสัยหรือมีสิ่งแปลกปลอมก็จะสามารถทราบได้ทันทีค่ะ ค่ะอย่างที่เห็นข้างหลังนี้แหละค่ะสินค้าภายในตู้คอนเทนเนอร์ตู้นี้นะคะไม่ผ่านการตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์ค่ะก็จะทำให้เจ้าหน้าที่ค่ะต้องมาทำการตรวจสินค้าภายในตู้ด้วยตัวเองค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการตรวจของเจ้าหน้าที่กันค่ะ การตรวจสอบอย่างเข้มงวดทำให้พบตู้คอนเทนเนอร์ใบหนึ่งมีลักษณะผิดแปลกจากรูปทรงตามที่ระบุในใบกำกับสินค้าเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบเศษเหล็กและแบตเตอรี่ปะปนมาเป็นจำนวนมาก องค์การวิจัยสปริงบอร์ดทำการศึกษาผลกระทบของสิ่งแวดล้อมจากขยะอิเล็กทรอนิกส์ชี้ชัดว่าขยะอิเล็กทรอนิกส์ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจอย่างร้ายแรงแม้จะมีการกำจัดหรือรีไซเคิล ทีมข่าวได้รับร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดสระแก้วบริเวณจุดที่เป็นแหล่งกำจัดขยะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศที่ต้องทนกับมลพิษทางอากาศมาหลายปี
แต่ตายไปแล้ว ตายไปสองสามเดือนที่แล้ว พามาเล่นน้ำกัน กินน้ำโรงงานขยะ
ครับ
รู้เด็กยังดีๆเลย ไม่ได้เป็นโรคอะไร
อ๋อ ครับ
แต่พอกินน้ำเข้าไปเป็นโรคอะไรไม่รู้ตาย
ครับ ครับ
ติดตามใน NBT SKYNEWS ตอนต่อไป ณชาทองย้อย สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย รายงาน
NBT SKYNEWS เร็ว ชัดทุกพิกัดข่าว